อย่างเงี้ยถ้าถ้าเรามองออกนะอย่าใช้เบอร์หนึ่งลงเบอร์หนึ่งลงขาวนะ
ค่ะ อื
มันจะทีนี้เอายากแล้วผมเขาตั้งอยู่แล้วใช่ไหมต้องลงให้หนาอ่า
ม อันนี้เบอร์สองก่อนเลยอะค่ะ
เบอร์สองอ่ะ
รองทรงสูง
ต้องให้เหลือตรงนี้เอาไว้เลยไม่งั้นถ้าเกิดขาวมันจะ
ค่ะ
บ้าน
ขาวกับดำเพราะ
จะไปเอารถมา
ผมเขาตั้ง
ซื้อรถใหม่
อ๋อ
แล้วก็ผมไม่ได้ผมหนา
ค่ะ
เกียร์แชร์ได้เลยไง
มันจะไม่สวยเลยอ่ะ ถ้าเอาแบบตรง
อืม
ได้ดอกแชร์ได้ไงก็ไปเอารถ
ปูนขาวอ่ะนะ
ค่ะ
มันก็ถ้าเกิดมองออกมันก็จะรู้อ่ะ แล้วตอนไถไถฟันนะเราอย่าไปไถยึกยึกยึกอยู่แค่ตรงนี้ไถให้
แต่จะหยอดได้สองหมื่นนะพี่ยาว
ค่ะถ่ายให้ยาว
เลยขึ้นตรงนี้เออ ไถให้ยาวให้ตรงให้ตรงไว้แล้วเดี๋ยวเรามามอง
อืม
ไม่ใช่สองหมื่นนี่สามหมื่น
กระจก เราจะเห็นแล้วเดี๋ยวเราเก็บ
ค่ะ
ดอกมือใหญ่เนี่ย
ข้างๆนี่ทีหลังเอง
อืม
ถ้าไปไถอยู่แค่อย่างนี้เรามองยากนะ
ค่ะ
เนี่ยจะได้จะได้เหลือมาสองหมื่นให้กูไปหมื่นสองอ่ะ มันสามหมื่นก็ก็แชร์ไงแกเหลือสองหมื่นแกให้กูไปก่อนเลย ยังไม่ต้องอะไรจะไปซื้อรถเลยเลย
มันมันก็ง่ายๆไม่เห็นมีอะไรนะ
ไม่ได้ผ่อนก็พี่ติ๋งซื้อตกเลยนะ
ถ้าถ่ายเป็นถ้าถ่าย
อืม
เก้าหมื่นห้า
ไม่เป็นก็ช้า
เกือบแสนอ่ะ
อันนี้สูงเหนือหูใบหูบนค่ะ
อ่าเราก็กะระยะพวกอย่างนี้เราต้อง
ค่ะ อืม
มันบอกไม่ได้มันแล้วรูปหัวคนเราก็กะระยะเอง
อืมแล้วแต่ทรง ค่ะ
ว่าเรามันต้องมีจินตนาการก่อนนะว่าเราจะเอาออกมาเป็นแบบไหน
อืม
เขามีรอยเดินของเขาอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วเราไม่ต้องไปเก็บหรอกพวกข้างๆอย่างนี้เราไม่ต้องเก็บ
อืม
มันเสียเวลาแล้วมันจะ
ค่ะ
ให้ข้างๆมันเหลือเป็นขอบๆเอาไว้แล้วเดี๋ยวเรากันกันแล้วเรามาแต่งอีกที
อืม ค่ะ
ถ่ายให้ตรงๆถ่ายทางนี้บ้างทางนี้บ้างแล้วแต่นะลาก
อืม
ตรงบ้าง
บางทีแนวผมมันมาคนละทางกันไงค่ะ
อ่าไม่บางทีเราเราก็ถ่ายมาทางนี้บ้างแต่ตรงนี้เราต้องอยากคันอยากกินตรงนี้ให้มันลึกให้มันตรงให้ตรงตรงไว้
ค่ะ
นี่ก็เสียงพ่อเนี่ยไข่มุกเนี่ย
เนี่ยเหลือไว้อย่างนี้ไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ต้องแต่งแต่ง
แต่กว่าจะไว้
อืมจ้ะ
ทีหลัง เราแต่งตรงข้างๆ
นี่ก็เรียนเสียงใครก็พ่ออย่างเงี้ย
แล้วสำคัญติดเข้าไปอย่างนี้แต่เราดูตรงช่วงนี้สำคัญจะสวยไม่สวยก็ตรงช่วงนี้
อ๋อ เออใช่ตรงนั้นนะคะ
ช่วงนี้แหละมันจะสวยไม่สวยก็ตรงช่วงนี้แหละนะ
ค่ะ
ถ้ากะระยะดีมันก็ดีจะตรงนิดเลย
ร้องให้ใครก็พ่อนะเสียงพ่อ
อืม
ยาวไม่เป็นไรเราเก็บได้
เสียงคนพ่อร้องให้ใครก็พ่อนะ
ค่ะ
การให้มันตรงถึงตรงหูเลย ให้ตรงไม่ใช่เห็นเวลาน้อยมันตรงตรงเดี๋ยวเก็บได้
อืมมันนิดเดียวเองนะคะ
อ่า เดี๋ยวพวกนี้เราก็เก็บเอา มันมองตรงข้างเดียวไม่ได้
ค่ะ
เราดูไม่ออกเพราะเรามองแล้วมองตรงๆแล้วใช้วิธีจับแบบนี้บ้างมันจะได้ตรงใช่ไหมไม่ใช่ขลุกขลักขลุกขลัก
อืม อืมค่ะ อ๋อ
ก็ต้องมองดูดูวิธีทำแล้วมันจะง่ายขึ้นถ้าเก็บอยู่ที่เดียวนะเดี๋ยวมันก็
ค่ะ
ไม่ไม่เสมอกัน
วันนี้ออกอัลบั้มหมดแล้วพี่
อืม
ด้วยอย่างนี้เราตวัดขึ้นนิดเดียว
เออตรงเนี้ยหนูไม่ได้สักทีเลย
มันก็จะเป็นเงาง่ายอย่าอย่าเข้าไปลึกอย่าใช้หวีเล็กความจริงหวีเล็กก็เก็บแค่นิดเดียวไม่จำเป็นต้องไปเก็บตลอดมันเงา
ค่ะ อันนี้ก็คือตวัดจึ๊กจึ๊กจึ๊กขึ้นมา
อ่าแล้วก็เดี๋ยวเราเก็บใช้หวีเล็กเก็บเก็บให้เงาเงาอีกทีนึง
ค่ะ อืม
มันก็จะง่ายขึ้นถ้าใช้หวีเล็กก็เก็บกินเข้าไปลึกไปลึกเลย
อืม เก็บแล้วเก็บอีกเก็บจนขาว
อืม จนเขารู้เลยว่าไม่เป็นหรอ
ค่ะ
มันต้องทำอ่ะพวกนี้มันต้องทำมันรู้รู้ขึ้น
อืม
อืม ทำแล้วมันก็คนแนะไปด้วยแล้วก็จะบอกวิธีจับมันจะเลี่ยงเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
ค่ะ อืมค่ะ
พอเรามองตรงเนี้ยมันจะโดดขึ้นมาเนี่ยถ้าเรามองด้านเดียวเราไม่รู้ถ้าเรามองหลายๆมุมอ่ะ
อาใช่ค่ะ อ๋อ
เราก็ค่อยเก็บไป
ค่ะ
ถ้าเรามองอยู่แค่ตัดอยู่แค่ที่เดียวเดี๋ยวมันจะไม่มีทางตรงหรอก
อืม
แล้วเราก็มองไม่เห็นหรอก
ค่ะ
เนี่ยอย่างนี้เรา ปล่อยไว้อย่างนี้ไม่เป็นไรเราก็ทำมัน
ค่ะ
แล้วกะระยะดูยิ่งมันหนาเท่าไหร่เรายิ่งมองง่ายเท่านั้นถ้าเราไถบางเรา
อืม ค่ะ
ไถอยู่ได้ใช่ไหม ไม่ดีสักที ไม่สวยสักที
อืม
แล้วเดี๋ยวเราเก็บใช้หวีเล็กๆเก็บเอา นะคราวนี้ก็มันก็เป็นรูปร่างแล้วใช่ไหม
เออ
เก็บนิดหน่อยก็เงา
ค่ะ
อันนี้เราก็ใช้แบบนี้ ใช่ป่ะ
อา
เดี๋ยวเก็บแล้วเราก็จะพบตรงนี้สองข้อสำคัญ
ค่ะ
จะสวยไม่สวยก็อยู่ตรงตรงมุมกับตรงปลาย
เออ
อย่างนี้เราก็เอานี้เข้าไปก่อนดู ดูว่าแนวขนาดไหน
อืม
ไม่ดีก็เข้าไปลึก
ค่ะ
แต่ละคนมีเทคนิคไม่เหมือนกัน
นี่ใบด้วยเหรอ ใบเบอร์ไงล่ะ
อืม
บางคนเขาเก่งเลี้ยวทีเดียวเขาทำได้พอเขาเก่งแล้วเขาทำได้ทุกอย่าง
กาวหรอกนี่
ค่ะ
พอเป็นแล้วแต่ไม่เป็นไม่เหมือนอย่างง่ายๆ
อืมใช่
อยากให้เป็น
เอา
นี่เดี๋ยวเรากันแล้วให้โค้ง
อื
ถ้ามันใหญ่ไปเราก็ดู
ม
อะไร
ดูว่ามันใหญ่เลย
ค่ะ
อย่างนี้เราก็เก็บตรงๆส่วนบนเราไว้ทีหลัง
อืม
นี่เตรียมตัวมาตัดเลยนะ
แล้วหรอกไม่มีแค่เก็บเปิดตู้เลยก็ด่าตอน
แล้วก็มามองด้านนี้อ่า
อา
เช้า
เห็นไหมมองด้านนี้เราจะเห็นเนี่ย
ชอบด่า
ค่ะ
มันมีส่วนเกินแล้วมองมองด้านข้างเราก็จะไม่เห็น
อ่า
จบไฟไปมันก็
อืม
นะเราเก็บมันก็จะ
นี่
เออ
ตรงมองมันก็จะ
เบอร์อะไรแก
ค่ะ
กลมกลืน
เบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองอ่ะเบอร์สองนะ
ไม่ใช่โหขลุกขลักขลุกขลักอย่างนี้ไอ้ช่วงบนนี้เราเสยเข้าไปนิดเดียวได้เลยเข้าไปลึกได้เพราะเดี๋ยวเราต้องตัดข้างบน
อา ค่ะ
นี่ก็นานเหมือนกันนะ
เบอร์อะไร
เบอร์สองอ่ะเดี๋ยวเบอร์สองก่อน
ผมตั้ง
เดี๋ยวข้างล่างจะดูสูงเลย
อะไรอย่างช่วงนี้เราก็
อ๋อสวย
ดูสั้นเดี๋ยว
มาเก็บขอบ
ค่ะ
เบอร์หนึ่งลงทีหลัง
เก็บให้ขอบขอบ แล้วเดี๋ยวเราก็ซอยอีกทีนึง ถึงว่าซอยแล้วมันก็เหลือพื้นที่นิดเดียวมันก็ง่ายขึ้น
อ่า สั้น
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ตรงนี้มีอะไรมากินแล้วใครสั่งวะ
ก่อนเอาเก็บมา
ใครสั่ง
ถ้าผมต้องตั้งนี้ตัดเข้าเข้าไปลึกขาวๆกลายเป็นแบบหัวรีบเลย
อืม
ไอ้แกมาดูดิเฮ้ย
ผมเหลือน้อย
ใช่ค่ะ
มันสวยแล้วนี่มา
เรามองไม่ตรงแล้วก็แต่ง
สี่ร้อยกว่าเอง
โอ้โหเจ๊แค่บอกสี่ร้อยกว่าคนกูสะดุ้งเลยเนี่ย
มองหลายๆมุมอ่ะ ตัดแบตเตอรี่หลายๆท่า
ตัวหนึ่งนะไม่ใช่ครึ่งตัวนะตัวหนึ่งนะ
ค่ะ
ช่วงบนนี้ทีนี้เหลือ
อืม
เป็ดพี่ยาว
พื้นที่นิดเดียวเราก็เก็บได้
ค่ะ
เป็ดย่าง
นะ
เอาสั้นกว่านี้ป่ะ
ให้ยาวดู สั้นหน่อยยาว
ถ้าเราอยากให้มันเป็นเส้นเราก็ใช้กรรไกรฟันปลาตัด
เอาสั้นเอาสั้นไหมพี่ยาว
อืม
แต่ไล่
ง่ายๆนะ
โอ
ทีนี้ก็เป็น
้
แต่ไล่มันสูงนะ
เนี๊ยบเนี๊ยบเลยอะค่ะ นิดหนึ่ง
เอาสั้น
ผมติ่งอะมัน
ยาวลงนะ
ไม่ยาวหรอกแต่มัน
ข้างหน้าก็เหลือไว้เดี๋ยวก็เก็บ
ผมมัน
ค่ะ
บางไง
โอ้โฮ เยี่ยม อือฮึ
วางไว้ผมใหม่กำลังขึ้น
แป๊บเดียวก็เสร็จละ
ค่ะ
นะเดี๋ยวใช้สีเล็กๆเก็บให้มันให้มัน
ติ่งบาง
อ๋อ
กลืนๆให้มันเงาเงา
ค่ะ
วางดีเลยตอนนี้เรียงเลย
ถ้านั่งเก็บอยู่นะไม่ก็ไม่เสร็จเสียเวลา
อ่า
อืม
แล้วมันจะเข้าไปลึกๆแล้วทำให้ยากทำให้
เปลี่ยนระบบสบายนะ
ค่ะ
แบบ
ไอ้ติ่งไม่ชอบไอ้ติ่งชอบขับรถ ติ่งก็มีรถ
นี่นี่เราก็เก็บ ผมแบบนี้นะใช้มือจับแล้วลูดไม่ได้เลย
ต่อพี่ติ่งตัดขึ้นหัวจะหมดแล้วพี่ยาว
อืม
ต้องใช้มองเอามองหลายๆ
ขึ้นแค่ครึ่งเดียวเนี่ยจะหมดแล้ว
ค่ะ
ตัดหลายๆมุม
อ่ะพี่ยาวเอาข้างล่าง
ดีเลย
ขึ้นแค่
ดีนะดีนะเออภาพดีนะหาไม่เอาข้างๆให้คุณ
เดี๋ยว
ข้างหน้าเราก็ตัดตามรูปเดิมเขา
อ่
เดี๋ยวเอา
อะค่ะ
า
วันหนึ่งลงเนี่ยนะ
คุณได้เป็นวัยรุ่นอีกทีหนึ่ง
เอาวะ เอาวันหนึ่งลงให้มันสั้นกว่านี้ไง
เบอร์หนึ่งก็คือ ก็เหมยตั้มเห็นมั้ยล่ะข้างหลังอ่ะ
แล้วก็ไปมองมุมนู้น
แกเหมยตั้มข้างหลังอ่ะ
ค่ะ
ใช่มันสั้นกว่านี้มันไม่ขาวกว่านี้
มองหลายๆมุมอ่ะมองมุมนี้อ่ะ
อืม
เออโหกูอยากได้นี้ต้องนานแล้วกูไม่ทำไม่ถูก
ค่ะ
มันสูงเลยนะ
ตัดไปเราก็ต้องตัดไปด้วย
อย่าสูงมากนะอย่าสูงมากนะ
ค่ะ
แล้วก็หล่นหน้าตัดไปตัดไปไม่ทิ้งเปิดหน้าเขาเขา
มันเหลือหรอ ก็เหลือแค่นี้
ค่ะ
รำคาญคัน
อ่ะผมพี่ติ่งมันไม่ได้เหลือนะเนี่ยมันเหลือแค่นี้นะเราออก
นะ เราก็มีแปรงอย่างเงี้ยใส่
อ
จริงๆ
กระเป๋า
า
อะนะ
ตัดไปปัดไป
ไม่ได้เหลืออะไร
ใช่ค่ะ
เขา
นะพี่ยาวเหลือแค่นี้
ตัดเขาจะไม่ไม่รำคาญ
เนี่ยเอาขึ้นดูนี่มันจะ
ค่ะ
ไม่ใช่ปล่อยเขาเต็มหน้าเขาก็คัน
ชนหัวร้านอยู่แล้วเนี่ย
เออ เด็กก็
หงุดหงิด
ปกติแล้วพี่ติ่ง
ยกเข้าขึ้นมาเกาเรื่อย
ใช่เด็กเด็กมันก็จะยิ่งโห
ไม่แปลก
ค่ะ
ยิ่งเด็กมันจะออกอาการเลย
ค่ะ
มันจะยิบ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 เลย
ค่ะ
เด็กตัวเล็กๆอะนะ
ค่ะ
แล้วก็เก็บเก็บ นะ
สั้นนะเอาสั้นกว่า
อืม
เออข้างๆนะข้างๆสั้นนะแก
นี้ไหม
ค่ะ
นะ
เนี่ยเราเอาคนหนึ่งขึ้นนี่
ฝั่งเนี้ย
เออ
ง่ายๆนะทำเหมือนง่ายๆมองนี้นะตรงนี้เจอเรา
อืมค่ะ
มันยังไม่เท่ากันเลยมัน
ก็ตัด ให้กลมกลืน
อย่าเพิ่ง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 ใจเย็นพี่เอา
ยังไม่เท่าเลย
ถ้ามองข้างเดียวไม่มีเห็นตอนนอนเราก็เก็บ
เดี๋ยวไล่ให้
อืม
อีกทีหนึ่ง
ดูเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยมีเวลาเหลือเฟือเลย
มองมุมนี้แล้วก็เก็บ
เนี่ยดูดิ ดูดิ
เออเอาอย่างนี้น่าได้
อืม
หวีขึ้นหวีลงหวี
เดี๋ยวนี่เอาขึ้นอีก
ให้ให้ยาวไปเลยยาว
หวีไปหวีมามอง
อืม ค่ะ
ถ้าหวีด้านเดียวก็ไม่ได้
เดี๋ยวอันนี้เอาขึ้นอีก
มองนี้ก็ต้องเอามองตรงนี้
เดี๋ยวนะสั้นนะพี่ยาวอีกนะ
ยาว ยาวหนึ่งจะกลับชลบุรีนะยาว
พอผม
หนึ่ง
อืม
ลงนะ
จะกลับชลบุรีแล้ว
ตัด ตัดไปตัดไป
ค่ะ
ของนี้ของนี้
แล้วก็นี่
ยังไม่รู้หรอก
มีหน้าวันนี้นั่งหงอยเลย
มองนี้เจอมาแล้วเก็บ
หมอยที่เมียไม่อยู่
จะกลับชลบุรีแล้วไง
เมียไม่อยู่หลายวันแล้วเนี่ยหมอย
นาลีนาลีให้ให้ให้ตาวาดมารับ ไม่รู้จริงเปล่าเนี่ย
ไม่รู้ รู้จะมาหรือเปล่า
เห็นไหมแค่นี้ก็สวย
เรื่องอะไรจะมาอีกแล้ว
อืม
น้องก็ตัดบ่อยถ้าเกิดผมเขาเป็นอย่างนี้ถ้าไปตัดเขา
ค่ะ
ว่า
สั้นทีเดียวมันก็จะเด๋อเลย
ว่าเขาไม่เอาหรอกไอ้
เออ
ใช่ป่ะ
เนี่ยพี่ยาวเขา
ใช่ไหม
ค่ะ
ว่าสั้นนะ
ผมมันตรงนี้เดี๋ยวยี่สิบกว่าวันแล้วก็ตัดเลย
นี่เอาขึ้นอีกนะ นี่มันบางลงหน่อย
อืม
ว่าว่าเขาไม่เอาหรอก
อย่างนี้เราก็เก็บรายละเอียด
ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาไม่กล้าเขาไม่กล้าหรอก
เก็บ เก็บรายละเอียดให้มันเนียนเนียนให้มันกลมกลืน
ตัวเขาไม่เอาแล้วมั้งไม่ใช่เหรอ
คือใช้แบตเตอรี่เก็บ
ไม่ไปอยู่ไอ้ตัวนี่ไม่ดู
อืม
แล้วก็กันให้คมคม
แต่ว่า ว่าเอาอีกแล้ว
ว่าต้องซ่อนกันไม่ดีตอนนี้
แต่ว่าเอาอีกแล้วเนี่ยได้นะ
อย่าให้เหลือผมเอาไว้อย่าให้ขาว
ได้
ค่ะ
ถ้าเป็นผมแบบนี้นะถ้าเป็นผมกรอบๆผมแน่นๆตัดให้ขาวได้ไม่เป็นไร
ไม่ยุ่งหรอกมันโตมาแล้วมัน
กันยังไง
อ๋อ
ไม่ค่อยนั่นแล้วพี่อะไรเนี่ย
มันก็จะมีรอย
ค่ะ
แต่ผมอย่างนี้ถ้าเกิดกัดขาวอะ ตรงนี้มันจะเป็นขาวกับดำกันหลอกกันทันที
ใคร เมียไม่อยู่หลายวันเมียไม่ได้นอนหลายวันแล้วเมีย
อืม อันนี้เป็นขาวนวลกลืน
อืม
ไม่มา
ใช่เพราะมันมีมีมีเส้นผมอยู่
ค่ะ อืมสวยแล้ว
สว่างทุกวันเนี่ยคิดดูพี่ยาวอยู่ได้ไง
ทำแล้วมันก็จะคมขึ้น
ค่ะ
อยาก
มันนั่งเล่นเกมถึงสว่างเลยพี่ดิ
ช่วงนี้เราก็ปรับระยะให้มันจะเข้าลึกขนาดไหน
อย่างเมียมันนะถ้าไม่ได้หนึ่งนะ มันก็ได้เด็กพวกเด็กเสเพมาเลยด้วย
อืมค่ะ
มันก็เหมือนกันนั่นแหละ
ตัวเสเพมาเลยด้วย
ไอ้โล
ไม่ไม่งั้นแม่มันจะฝังเข็มเหรอ
ไอ้โลบอกจะเอาเมียมันแม่มันกลัวได้เลี้ยงหลานไง
เห็นครับ
โลยังบอกจะเอาลูกไม้ไปทำงานด้วยกัน นี่โอ้โห
อายุเท่าไหร่
มันไปได้ไงเด็ก
ไปมันก็ดีนะพูดถึงมันก็ได้เงินนะช่วยทางบ้านมันด้วย
อ่าเด็กทะเลาะกันธรรมดานะพี่เยาทะเลาะมันก็ไปลงเฟซด่ากันไง เป็นล้อพ่อล้อแม่กันนั่นแหละ
ส่งแม่งไปขายญี่ปุ่นเลย
แม่แม่มันก็ไปอ่านแม่มันก็ด่าดิแม่ไม่พอใจ
เพชร เมียหนึ่งส่งแม่งไปขายญี่ปุ่นเลยดีกว่า
แม่บอก กลับเลยนะแม่บอก
เออ
เขาด่ามึงยังมาอยู่เขาอยู่เหรอ วันนั้นขึ้นไปตามกันนะ วันนั้นขึ้นไปตามถึงห้องนะพี่เอา
เข้ากันยังไม่เข้ากันเลย
เขาเดี๋ยวขึ้นอีก
ฝั่งเนี้ยสูง
เออรับสูงรู้อยู่
ฝั่งนี้ต่ำ
กูตายแล้ว
ทำให้ดีใส่ข้าง
เดี๋ยวทำต้องเท่ากันเนี่ย
อืม นวลนวล
กลัวไม่หล่อนะ
ไปจะหาเมีย
เออ เนี่ยพม่าไงโลกบอกอ่ะ
เออ
ไปเฝ้ากันดีนะเป็นเราที่มึงตายนะเหมือนเราไปนั่งคุยกับเขา
เอาป่ะ ไปเลยยาวไปยาวไปไหม ยาวสั้นลงเหรอ ถ้าสั้นมันก็ขาด
สั้นมาเนี่ยสั้นดีนะ ขึ้นไปครึ่งหัวนะพี่
ไว้หน้ายาวไว้แกต้องตัดไว้ข้างหน้า ต้องตัดนะ
เออไว้งั้น
ทำไม
ต้องตัดไว้ข้างหน้านะ เอาไว้ที่เหลือ
เออไม่สั้นๆอย่างนี้เลย เท่ากันแล้วนะ
เอาขึ้นอีก
ข้างหน้าไว้กัน
แต่ว่าอะไรบางนะจ๊ะ ไอ้บางเห็นมันบางบางทั้งร้าน หกสิบว่าไม่เหลือแน่นี่นะ
ตอนเมื่อห้าหกปีที่แล้วยังไว้หางเป็ดเลย
เหรอ
ขายาวอยู่
มีหางเป็ดอีกเหรอ
ยังมีหาง
โอ้ยยาวมาดูเลยเฮ้ย หน้ากูอย่าง นี่เลยอ่ะ
เออ
บางเลยอ่ะ
หมอก็เต็มตาเลยค่ะ
พ่อผมไม่น่าให้ไว้นะ ให้ไปหมื่น
ของจริงเลย
ข้างหน้าสิบเปอร์เซ็นต์ยังยาว
นี่ไงเหลือแค่นี้ละ ความยาวเหลือแค่นี้ละเอาไหนข้างๆหมด
ไลลา ตกลงจำอาชลิตได้ไหม จำไม่ได้ค่ะ
แม่ครับ ฉันว่าต้องเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแน่ๆเลยครับ แม่ดูสภาพอาชลิตสิครับ
อ่า
ชลิต ชลิตเป็น
นี่ไม่ได้วิ่งรถกับลิเลยนะ ขอว่าพี่เอา
เป็นอาทิตย์ยาวอะไรเงี้ย
นอนอย่างเดียวเหรอ
มีเงินค่า
บาดเจ็บตรงไหนได้ไหมคะ
เลลาโอเคค่ะ แล้วอาชลิตโอเคไหมคะ
พี่มาริสา พี่รู้ใช่ไหมครับ ว่าไลลาเป็นใคร
รู้แล้ว แต่ก่อนไปทำไมไม่บอก
อืม
การก่อนแล้วแต่งอีกทีนึง
เนี่ย ตรงนี้มันไม่ใช่ง่ายๆ
ไม่มัน
ค่ะ
คนไม่เป็นอะมันจะยากแต่คนเป็นแล้วมันก็ง่ายเราอย่าไปกะอย่าไปแต่งทีเดียวเลยเลยให้มันลึกเข้าไปลึกเข้าไปลึกเข้าไปนี่มันก็
ค่ะ อืม จ้ะ ค่อยๆค่อย ๆนะคะ
จะไอ้นี่แล้วจะยากขึ้นมันจะเป็นขาวกับดำใช่ไหม
อา ค่ะ เออค่ะ
แล้วทีนี้เราก็ไล่ด้วยเงา
อืม
ปิดกล่องแล้วเหรอ
อันนี้เงานวลสวยมาก
แป๊บเดียวมากมันมันบอกว่ามันต้องตัดแล้วก็
มีส่งให้เขาเลย
ก็แนะไปถ้าไม่ไม่ตัด
ค่ะ
มีส่งพีให้เขาเลย
มันก็ไม่รู้ แล้วบอกยายอย่าเพิ่งไปนั่นอะไรเงี้ย
พี่ส่งให้ดูเหรอ
อืม
ต้อง ต้องหาหัวหุ่นมาแล้วตัดแล้วก็แล้วก็มีคนคอยแนะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
แล้วเราก็จะรู้ถ้าเราไม่ทำเองเราก็จะ
ได้ไหมครับ
อืม
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับไลลา
อืม